สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม มื้อนี้ครับผมก็สิพาทุกท่านเนาะครับมาตามแนวทางเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันอีกเช่นเคยเนาะครับ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ คลิปนี้ครับผมกะสิมาสัมภาษณ์แนวทางตัวเลขของปู่สระแก้วเด้อครับ มื้อนี้ปู่เพิ่นกะได้มีแนวทางตัวเลขว่างพอดีครับ อยากจะมามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเนาะครับก็ขอให้มันมัน ทุกท่านเด้อครับผมนี่แหละครับ แนวทางตัวเลขกะมีเขามีหลุดได้เนาะครับอยู่ที่ดวงทุกท่านครับนี่แหละครับ คลิปแรกผมก็ลงแอดอุไปที่เรียบร้อยแล้วครับเลขล่างครับ คลิปสองเป็นเลขวิ่งซ้ายบนครับของแอดนาครับผมคลิปที่สามเป็นปู่สระแก้วครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเอาฝากติดตามผลงานอูนำไชยนำเสนอแนวทางตัวเลขเรื่อยๆไปในเด้อครับผม เอาครับสำหรับ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมทางช่องเนาะครับที่เพิ่นโอนเงินมาค่าผูกแขนเนาะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านเด้อครับผมที่สนับสนุน ยังห่วงใยอูนำไชยอยู่เหมือนเดิมเนาะครับอูนำไชยก็ขอบคุณทุกท่านครับ คลิปนี้ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณปู่สระแก้วด้วยครับที่มีข้อมูลมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ เอาตามกันต่อครับ ปู่เพิ่นก็ ว่างแล้วเนาะครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขปู่สระแก้วนำกันได้เลยครับ ปู่ครับอูนำไชยกราบนมัสการครับปู่
อ้าว อ้าวเจริญพร
ครับ เป็นไงบ้างครับหลวงพ่อ
เลิกเลิกนะ อ่าสบายดีฝนตกอยู่
ร้อนไหมครับ <laughs> ฝนตกอยู่นะครับ
ตกทุกวันเลยตอนนี้ตกทุกวัน
อืมตกทุกวัน
เอาเลยนะ
ครับผม
อ่าข้างล่าง ตัววิ่ง
เอาล่างก่อน
ห้ากับแปด
ห้ากับแปดครับผม
อ่าตัวประกบ
ครับ
สี่หกเก้า
สี่หกเก้าครับ
เลขไม่มาด้วยกันล่าง
เลขไม่มาด้วยกันล่างครับ
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ปู่ชอบแปดหกกับแปดเก้า
ปู่ชอบแปดหกกับแปดเก้าครับผม
อ่า ถ้าใครจะเล่นศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดเอาห้ากับแปดมาประกบนี่ต้องเล่นตัวเบาๆเพราะว่ามันเป็นเลขดับ
อืม ครับ
แต่ดับได้เกิดได้แต่มันจะมาได้ตัวเดียวเท่านั้นนะ
ครับหลวงพ่อ
พอทีแล้วทำไมไม่โทรมาล่ะ
งวดที่แล้วก็ตามอยู่นะครับหลวงพ่อ
อ้าว ไม่ไม่เห็นโทรมาหาหลวงพ่อ
อูนำไชยโทรอยู่นะครับแต่ว่าหลวงพ่อยังไม่ได้รับเลยครับ
จะ
ครับผม หลวงพ่อครับ
แต่ตัวมาก็ผิดงวดที่แล้วมันไปขึ้นบนศูนย์น่ะ
อืมครับ
หลวงพ่อหมดไปสี่พันนะ
โอ้ <laughs> ไม่เป็นไรครับตามกันต่อใหม่ครับหลวงพ่อ
งวดนี้มั่นใจนะ
ครับผม
อ่าวันนี้มั่นใจห้ากับแปด แปดหกแปดเก้าตัวชอบ
ครับ หลวงพ่อครับ เลขไม่มาด้วยกันศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดใช่ไหมครับ
อ่าศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดไม่มาด้วยกัน
ครับ
ไม่มาคู่ล่างนะ
ไม่มาคู่ล่างครับผม
อ่า
นี่แหละครับ ไม่
ได้ข่าวว่าจะแต่งงานเหรอ
ครับหลวงพ่อ <laughs> อืม
ที่เปิดไปพอดีเจอช่องนั้นพอดีเป็นพี่สาวหรือไง
ครับ ช่องนำเชียร์ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เออเออเออ
เป็นเป็นแม่ครับ
เอาแล้ว
<laughs>
พอดีเปิดเจอเลยฟังดู
อืมครับ
พ่อไม่ค่อยสบายตอนนี้ก็เลยไม่ได้ไปไหนนอนคิดเนี่ยเพลินๆ
อืม ป่วยแล้วครับหลวงพ่อ
เป็นหวัด
อืมเป็นหวัดครับ
แต่งวดนี้มันออกต่างจังหวัดนะ
งวดนี้ออกต่างจังหวัดครับ
อ่า เอาเถอะก็มีแค่นั้นนะนะแปดหกแปดเก้าตัวชอบจริงๆคือแปดเก้าหางเดียวนะ
เน้นแปดเก้าเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
แปดเก้าหางเดียวเลย
โอ้มีโค้งสุดท้ายอีกไหมครับหลวงพ่อ
ไม่มีไม่มีบอกแล้วบอกเลย
บอกแล้วบอกเลย ไม่มีฝันใช่ไหมครับ
นะ
<laughs>
ใช่มันไม่มีโค้งสุดท้ายไม่มี
งวดนี้หลวงพ่อจัดหรือยังครับผม
งวดนี้ยังยังยังไม่มีคนมาขาย
อืมครับผม นี่แหละครับ
อยู่แค่นั้นนะแปดหกแปดเก้าที่ชอบถ้าใครชอบ ห้าก็เอาไปใส่หกสี่เก้านี่แค่นี้แหละ
ครับหลวงพ่อ
แต่ศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดนี่ไม่น่าเล่นหรอก
ศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดไม่มาด้วยกันไม่น่าเล่นเนาะครับหลวงพ่อ
ไม่น่าเล่นเลขล่าง
ครับ นี่แหละครับ เอาหลวงพ่ออ่าอวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องกับอูนำชัยหน่อยครับหลวงพ่อ
ก็ขอเจริญพรอู่นำชัยพร้อมด้วย เอฟ ซี ขอให้พิจารณาเอา
ครับผม
ไปหาซื้อลอตเตอรี่
ครับหลวงพ่อ
เฮงๆรวยๆกันทุกคน ตัวเดียวชอบแปด ตัวเดียว
ครับผม
ตัวรองคือห้า
แปดเม็ดเดียว ครับผม
ขอเจริญพร
ครับ
ทุกๆคน
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ อ๋อครับ ผมก็ได้ตามแนวทางตัวเลขของปู่สระแก้ว เป็นที่เรียบร้อยเด้อครับ นี่แหละครับ งวดนี้เพิ่นกะวิ่งล่างอย่างเดียวเด้อครับท่านผู้ชมบ่มีบนเนาะครับ งวดนี้ล่างอย่างเดียวครับ นี่แหละครับ งวดว่าหันหลวง ปู่เพิ่นก็ บ่ได้รับสายอูนำไชยเนาะครับบ่เป็นหยังครับเพิ่นก็หลุดไปเนาะครับงวดนี้เพิ่นมั่นใจเฮ็ดอย่างเต็มที่แล้วครับ เอาฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อูนำไชยเด้อครับผมนี่แหละครับ ปู่สระแก้วครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขวิ่งล่างห้ากับแปดครับเน้นที่แปดด้วยครับท่านผู้ชมล่องที่ห้าครับ ตัวประกบล่างนะครับสี่ หก เก้าครับนี่แหละครับ ปู่เพิ่นก็จับคู่ให้นะครับ แปด หก แปด เก้าครับ ปู่บอกว่าฟันเม็ดเดียวแปด เก้าเน้นๆครับนี่แหละครับ ท่านผู้ชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยเด้อครับผมนี่แหละครับผมก็อวยพรให้ทุกท่านเด้อครับมันหมานนำกันครับในงวดนี้ครับ ส่วนเลขบ่มานำกันเด้อครับท่านผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดครับนี่แหละครับ เลขไม่มาด้วยกันครับ ก็มีแถมพิเศษเนาะครับพิเศษเลขไม่มาด้วยกันของปู่สระแก้วเพิ่นบอกว่ากะบ่น่าจะมาครับบ่น่าเล่นเลยแหละครับคู่นี้ครับ เดี๋ยวอูนำไชยจะเขียนลงให้ท่านผู้ชมทางช่องเด้อครับเลขบ่มานำกัน จัดไปพร้อมครับถ่ายคลิปนี้ สำหรับปู่สระแก้วครับ เป็นไงครับแนวทางตัวเลขของแอดอุกับแอดหน้าครับผม เลขบนกับเลขล่างเนาะครับแต่ละสองสำนักนี้ ท่านผู้ชมมักตัวใดกะจัดเลยเด้อครับผมเป็นกำลังแรงใจขอให้มั่นหมานทุกท่านครับ นี่แหละครับ บรรยากาศกะทงไฮ่ทงหน้ากะ เขียวอุดมสมบูรณ์ดีครับท่านผู้ชม มื้อเช้ากะ ลงไป หน้าอยู่เด้อครับไปไล่งัวออกจากป่าเขาครับเขาเจ้าปล่อยมามั่วครับผม ก็ขึ้นไปหน้าหนองพี่พร้อมครับถ่ายสวนบรรยากาศมั่นครับผม มั่นหนองพี่ก็เขียวงามเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ครับอูนำไชยกะมีแนวทางมานำเสนอท่านผู้ชมเพียงส่ำนี้เด้อครับก็ต้องกราบขอบพระคุณปู่สระแก้วอีกครั้งเด้อครับที่มีข้อมูลมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ ก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับ มั่นหมานนำกันครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับคลิปนี้ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ